สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TAGs Channel วันนี้พวกเราจะพามาทำความรู้จักกับเหล่าอสูรจันทราข้างขึ้นทั้งหมดภายในเรื่อง Kimetsu no Yaiba หรือก็คือดาบพิฆาตอสูรกันนะครับ ซึ่งพวกเขาแต่ละคนจะมีบทบาทสำคัญมากๆในช่วงเฟสสุดท้ายของเรื่องอีกด้วย โดยแต่ละตัวจะมีความเก่งกาจความสามารถอะไรยังไงกันบ้าง ก็มาฟังพร้อมกันได้เลยนะครับ และเนื้อหาที่จะได้รับชมต่อไปนี้อาจจะมี spoil ได้ ถ้าใครยังไม่อยากรับฟัง spoil ก็ขอให้ปิดไปก่อนได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะปิดอย่าลืมฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูตัวแรกกันได้เลย อสูรจันทราข้างขึ้นระดับที่ 6 กิวทาโร่และดาคิ สองพี่น้องกิวทาโร่และดาคิ อสูรที่มีลูกเล่นในการต่อสู้ที่แพรวๆมากนะครับ มีจิตใจที่เชื่อมโยงถึงกัน โดยทั้งสองสามารถที่จะอยู่ในร่างเดียวกันได้ แต่ก็จะสามารถแยกออกจากกันได้อย่างอิสระอีกด้วย ด้วยความสามารถและเงื่อนไขในการสังหารอสูรพี่น้องคู่นี้ที่มีจำกัด จึงทำให้ทันจิโร่ เซนอิสึ อิโนสุเกะ และเทนเงนเสาหลักเสียงกำจัดอสูรตัวนี้ไม่ได้ง่ายๆเลยครับ โดยพี่น้องคู่นี้ได้อาศัยอยู่ที่ย่านเลิงลมและสังหารผู้คนที่ออกมาเที่ยวรวมถึงหญิงสาวที่ทำงานในย่านนั้นด้วย อดีตของกิวทาโร่และดาคิตอนเป็นมนุษย์นั้นเป็นคนยากจนนะครับ กิวทาโร่เป็นพี่ที่รักน้องสาวมากๆ แต่ตัวเขานั้นเกิดมาพร้อมกับโรคประจำตัวจึงทำให้รูปร่างภายนอกนั้นอัปลักษณ์ ส่วนดาคินั้นเกิดมาเป็นสาวสวย แต่ด้วยความจนทำให้กิวทาโร่ต้องไปทำงานสกปรกเพื่อแลกเงินเลี้ยงตนและก็น้องสาว แต่ด้วยโชคชะตาที่เล่นตลกกับสองพี่น้องนี้มีครั้งหนึ่งดาคินั้นเป็นที่หมายปองของชายหลายคนในย่านนั้นนะครับ ตัวของดาคิทำสิ่งที่ไม่พอใจอย่างมากให้กับคนที่มาหมายปอง จนทำให้ถูกจับไปเผาทั้งเป็น ส่วนกิวทาโร่เห็นต่อหน้าต่อตาก็ใจสลายเลยครับ ต้องการที่จะแก้แค้นจนมุซันผ่านมาทำให้กลายเป็นอสูรในที่สุดนั่นเอง ปัจจุบันทั้งคู่ถูกกำจัดแล้วนะครับ โดยอดีตเสาหลักเสียงอย่างอุซุยเทนเงน ทันจิโร่ เซนอิสึ และก็อิโนสุเกะครับ มนต์อสูรโลหิตที่ใช้นะครับ ดาคิคนน้องเนี่ยจะมีมนต์อสูรโลหิตก็คือโอบิสังหาร 8 ทิศ ส่วนของกิวทาโร่คนพี่นะครับ มนต์อสูรที่ใช้ก็จะมีเคียวโลหิตศาสตร์กระเซ็น มนต์อสูรโลหิตลูกบาศก์อสูรสังหาร มนต์อสูรโลหิตเคียวโลหิตศาสตร์กระเซ็นวงแหวนหมุนวน ตัวที่ 2 อสูรจันทราข้างขึ้นลำดับที่ 6 ไคงาคุ ภายหลังจากการตายของอสูรข้างขึ้นก่อนหน้าอย่างกิวทาโร่และดาคิทำให้ไคงาคุได้เข้ามาอยู่ในตำแหน่งนี้แทนนะครับ โดยสมัยที่ยังเป็นมนุษย์อยู่เนี่ยเป็นบุคคลที่มีความภาคภูมิใจและหยิ่งทะนงในตัวเองค่อนข้างสูงนะครับ โดยเขาได้รับการฝึกฝนจากปู่คูวาจิมะ สามารถใช้ปานสายฟ้าได้หลากหลายรูปแบบ แต่ด้วยนิสัยส่วนตัวแล้วเนี่ยทำให้เขานั้นไม่ได้รับความไว้วางใจจากปู่คูวาจิมะ จึงเรียกได้ว่าไคงาคุเนี่ยก็คือศิษย์พี่ของเซนอิสึนั่นเองนะครับ และด้วยเหตุนี้เองเขาจึงใช้กระบวนท่าของปานอัศนีได้เกือบทั้งหมด ยกเว้นแค่กระบวนท่าที่ 1 ที่เขาจะใช้ไม่ได้นะครับ ซึ่งกระบวนท่าที่ 1 นี้เองนะครับก็คือกระบวนท่าที่เซนอิสึเป็นคนใช้นั่นเอง ในช่วงวัยเด็กของไคงาคุนั้นเป็นเด็กกำพร้าที่ได้อาศัยอยู่กับฮิเมจิมะเกียวเม ซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้เข้าร่วมกับหน่วยพิฆาตอสูร เขาเป็นหนึ่งในกลุ่มเด็กกำพร้าที่ถูกเกียวเมดูแลจนกระทั่งวันหนึ่งตัวเขาได้ออกไปเจออสูรที่กำลังออกล่าอยู่ ด้วยความกลัวตายเขาจึงบอกอสูรตัวนั้นว่าให้ไปที่บ้านของเกียวเม เพราะที่นั่นมีมนุษย์อยู่หลายคนเพื่อแลกกับชีวิตของตัวเองนั่นเอง จนเป็นสาเหตุให้เกิดกับโศกนาฏกรรมขึ้นนะครับ ที่ทำให้เกียวเมตกเป็นผู้ต้องสงสัยและถูกขังคุกจนกระทั่งคางายะอิบุยาชิกิรับไปดูแลต่อ ส่วนไคงาคุก็ได้ไปอยู่กับปู่คุวาจิมะ ไคงาคุเข้ามาเป็นอสูรข้างขึ้นระดับที่ 6 ภายหลัง และจะได้เข้ามาต่อสู้กับเซนอิสึซึ่งก็จะถือว่าเป็นศึกพี่น้องสุดเดือดเลยก็ว่าได้ในดาบพิฆาตอสูรภาคปราสาทไร้ขอบเขต เนื่องจากไคงาคุเป็นอสูรที่เป็นนักดาบผู้ใช้ปานทำให้ท่าต่อสู้ของเขาจะเป็นรูปแบบปานทั้งหมด โดยจะประกอบไปด้วย ปานอัศนีกระบวนท่าที่ 2 ฟ้าแลบในคิมหันฤดู ปานอัศนีกระบวนท่าที่ 3 ฝูงแมลงกระพือปีกดังกึกก้อง ปานอัศนีกระบวนท่าที่ 4 ฟ้าคำรน ปานอัศนีกระบวนท่าที่ 5 ฟ้าผ่าความร้อน ปานอัศนีกระบวนท่าที่ 6 นภากัมปนาต ตัวที่ 3 อสูรจันทราข้างขึ้นลำดับที่ 5 เกียกโกะ เกียกโกะอสูรจันทราข้างขึ้นลำดับที่ 5 มีอายุมากกว่า 113 ปี มีนิสัยอารมณ์ร้อนโดนยั่วยุง่าย โดยเฉพาะเมื่อใครมาดูหมิ่นวิชาของเขา ที่เขามองว่าเป็นศิลปะชั้นเลิศ เกียกโกะถือว่าเป็นอสูรที่ทรงพลังตนหนึ่ง และยังมีเทคนิคในการใช้พลังอสูรที่สูงมาก ปรากฏตัวครั้งแรกในภาคหมู่บ้านช่างตีดาบ และได้เผชิญหน้ากับเสาหลักหมอกโทคิโทมุอิจิโร่ โดยมีแผนการที่จะทำลายหมู่บ้านช่างตีดาบที่ซึ่งผลิตอาวุธให้กับหน่วยพิฆาตอสูร ความสามารถของเขานั้นแข็งแกร่งอย่างมาก โดยสามารถทำให้สิ่งมีชีวิตที่ถูกสัมผัสกลายร่างเป็นปลาได้นะครับ ทำให้เขาเป็นอันตรายอย่างมากในการต่อสู้ระยะประชิด ชอบทรมานคู่ต่อสู้ ปัจจุบันถูกกำจัดแล้วนะครับ โดยเสาหลักหมอกโทคิโทมุอิจิโร่นั่นเอง มนต์อสูรโลหิตที่ใช้ มนต์อสูรโลหิตมัจฉามรณะเข็มพันเล่ม มนต์อสูรโลหิตไหนรกวาลี มนต์อสูรโลหิตนรกอสูรทะเล มนต์อสูรโลหิตหมื่นมัจฉากลางเวหา และก็มนต์อสูรโลหิตเกตสังหาร ตัวที่ 4 อสูรจันทราข้างขึ้นระดับที่ 4 ฮังเทงู ฮังเทงูเป็นอสูรที่มีอายุมากกว่า 200 ปี เป็นอสูรที่มีวิชาที่ใช้ล่อลวงในการต่อสู้สูง เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในอสูรที่รับมือได้ยากมากๆตนหนึ่งนะครับ โดยความสามารถที่มีถึง 7 ร่าง โดยฮังเทงูจะสามารถสร้างร่างต่างๆ โดยนำเอาอารมณ์ของมนุษย์มาแยกออก และจะมีรูปร่างและพลังความสามารถต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความสุข ความน่ายินดี ความเศร้าโศก ความเกลียดชัง ความแค้น และความหวาดกลัว ฮังเทงูเข้ามามีบทบาทในช่วงหมู่บ้านช่างตีดาบ และได้ทำการต่อสู้กับเสาหลักความรักคันโรจิมิซึริ ทันจิโร่ และก็เกนยะ ตัวเขาในอดีตเคยทำความผิดมาหลายต่อหลายครั้งนะครับ ทั้งขโมยโกหกจงทำให้ถูกตราหน้าว่ามีความผิดร้ายแรง ซึ่งตัวตนเขานั้นมีหลากหลายบุคลิก จนเข้าตาของมูซันและถูกทำให้เป็นอสูรในที่สุด พลังและความสามารถของแต่ละร่างก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ แต่ทุกตัวก็จะมีพลังต่อสู้ที่ค่อนข้างสูง โดยร่างแรกร่างโกธา ตัวแทนของอารมณ์โกรธสามารถที่จะสร้างสายฟ้าได้ ร่างเพลิดเพลิน ตัวแทนของอารมณ์ความสุขสามารถที่จะสร้างลมได้ ร่างยินดี ตัวแทนของอารมณ์ยินดี สร้างคลื่นเสียงได้ ร่างโศกา ตัวแทนของอารมณ์เศร้าโศกสามารถที่จะสร้างน้ำได้ โดยร่างนี้มีมนต์อสูรโลหิตก็คือท่าหาพิรุณโศก ร่างแค้นเคือง ตัวแทนของอารมณ์แค้นที่จะมีพละกำลังที่สูง ร่างเกลียดชัง ตัวแทนของอารมณ์เกลียด สร้างไม้และควบคุมเพื่อใช้ในการโจมตีได้ โดยร่างนี้จะมีมนต์อสูรโลหิตก็คือท่ามังกรภัยไร้สิ้นสุด มนต์อสูรโลหิตคลื่นคำรามสายฟ้าพิฆาต และมนต์อสูรโลหิตคลื่นเสียงกดประสาท และร่างสุดท้ายก็จะเป็นร่างหลักด้วยก็คือร่างของความหวาดกลัว ตัวแทนของอารมณ์กลัว ร่างนี้แม้จะไม่ได้มีความสามารถในการต่อสู้มากเท่าไหร่ แต่ก็ยังมีความเร็วและยืดหดตัวเองได้ ตัวที่ 5 อสูรจันทราข้างขึ้นลำดับที่ 4 นาคิเมะ ภายหลังจากการตายของอสูรข้างขึ้นก่อนหน้าอย่างฮังเทนงูทำให้ตำแหน่งนี้ถูกแทนที่ด้วยนาคิเมะ แม่นางบิวะที่มีอายุมากกว่า 113 ปี เธอคนนี้มีความสามารถที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดเลยก็คือการสร้างมิติไร้ที่สิ้นสุดนั่นเองครับ สามารถดึงผู้คนให้เข้ามาสู่มิติของตนเองได้ เป็นอสูรที่มีความสำคัญระดับต้นๆเลย เพราะเธอคือผู้ที่สร้างปราสาทไร้ขอบเขต ซึ่งเป็นฐานที่มั่นของมูซันนั่นเอง โดยก่อนหน้าที่จะมาเป็นอสูรข้างขึ้น ตัวนาคิเมะก็อยู่รับใช้มูซันมาตั้งแต่เริ่มซีซั่นแรกแล้วนะครับ โดยภายหลังจากที่ได้เป็นอสูรข้างขึ้น เธอก็ได้ความสามารถใหม่มาด้วยนั่นก็คือลูกตาสอดแนม ที่เคยใช้ตอนที่หมู่บ้านช่างตีดาบนั่นเอง ตัวที่ 6 อสูรจันทราข้างขึ้นระดับที่ 3 อากาสะ อีกหนึ่งอสูรจันทราข้างขึ้นที่มีบทบาทมาก มีบุคลิกและนิสัยเลือดร้อน ชื่นชอบการต่อสู้โดยเฉพาะกับคู่ต่อสู้ที่เก่งๆ เกลียดและดูแคลนมนุษย์ที่อ่อนแอ แต่จะให้การยอมรับมนุษย์ที่มีความสามารถ จุดเด่นคือการฟื้นฟูที่รวดเร็ว ถือว่าเป็นอสูรข้างขึ้นที่แข็งแกร่งที่สุดตนหนึ่งที่พวกทันจิโร่เคยเผชิญหน้าด้วย ปรากฏตัวครั้งแรกตอนศึกรถไฟนิรันดร์ได้เข้าต่อสู้สุดเดือดกับเสาหลักเพลิงอย่างเรนโงคุเคียวจูโร่และกลุ่มทันจิโร่ถือว่าเป็นอสูรที่แฟนๆชื่นชอบตนหนึ่ง ในอดีตนั้นเขาเคยฝึกฝนตัวเองอยู่ในสำนักต่อสู้แห่งหนึ่ง และได้มีความรักกับลูกสาวเจ้าสำนัก แต่ด้วยโชคชะตาที่ชอบเล่นตลกนะครับ ได้มีสำนักคู่แข่งที่โกรธเคืองเนื่องจากได้พ่ายแพ้ให้กับอาคาสะ ผู้ที่เป็นนักสู้ที่แข็งแกร่งและไม่มีใครเอาชนะได้ ช่วงเวลาที่เขากำลังจะขึ้นเป็นเจ้าสำนักคนต่อไป และกำลังจะได้แต่งงานกับคนรัก ด้วยความแค้นทำให้สำนักคู่แข่งได้นำยาพิษมาใส่ในหม้อน้ำที่สำนัก ทำให้หญิงสาวคนรักและอาจารย์ของเขานั้นเผลอดื่มและเสียชีวิต อาคาสะโกรธจนได้ฆ่าล้างสำนักคู่แข่งและได้ขึ้นมาเป็นอสูรข้างขึ้น เขาพยายามที่จะก้าวข้ามอสูรข้างขึ้นทั้งระดับที่ 2 และระดับที่ 1 แต่ก็ไม่เป็นผลเนื่องจากฝีมือที่ยังห่างชั้นกันเกินไป โดยอาคาสะนั้นเป็นอสูรที่จะไม่กินเนื้อและสังหารมนุษย์ผู้หญิงโดยเด็ดขาดนะครับ และในครั้งนี้เขาก็จะกลับมามีบทบาทอีกครั้งในภาคปราสาทไร้ขอบเขตอีกด้วย ท่าต่อสู้ของอาคาสะจะเน้นความรวดเร็วและความรุนแรงจากการใช้หมัดและเท้าเป็นหลัก โดยจะประกอบไปด้วยท่าสังหารเข็มทิศ ท่าสังหารความยุ่งเหยิง ท่าสังหารทำลายล้าง ท่าสังหารซ่อซ้อนแก่นอสูร ท่าสังหารบาทามรณะมงกุฎประกายระยับ ท่าสังหารบาทามรณะหมู่แสงดาวตก ท่าสังหารบาทามรณะประกายดาวตกพันวง ท่าสังหารบทขยี้หมื่นใบหลิวผิวไหว ท่าสังหารบทขยี้ และท่าสังหารแสงเงินคลามกระจัดกระจาย ตัวที่ 7 อสูรจันทราข้างขึ้นระดับที่ 2 โดมะ โดมะมีอายุมากกว่า 133 ปี มีประวัติในวัยเด็กที่ไม่ค่อยจะลื่นลมสักเท่าไหร่นะครับ พอได้เห็นแม่ที่สังหารพ่อตนเอง และก็กินยาพิษฆ่าตัวเองตายตามหลังจากทราบว่าพ่อของโดมะแอบไปมีอะไรกับสาวกสตรีในลัทธิที่ทางครอบครัวสร้างขึ้นมา ต่อมาโดมะก็ได้พบกับมุซันและถูกทำให้เป็นอสูร โดยยังคงเป็นเจ้าลัทธิและชื่นชอบการกินหญิงสาวเป็นพิเศษอีกด้วย โดมะเป็นอสูรที่มีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งเลยก็คือ เขาสามารถที่จะจดจำเรื่องราวในอดีตตอนที่ยังเป็นมนุษย์ได้ โดยในอดีตเขาเคยสังหารพี่สาวของชิโนบุนั่นก็คือโคโจคานาเอะ อดีตเสาหลักบุปผา ทำให้ชิโนบุนั้นมีความแค้น และคอยสืบข่าวหาทางเอาชนะอสูรตนนี้อยู่ตลอด โดมะถือเป็นอสูรข้างขึ้นที่แข็งแกร่งมากๆ แม้กระทั่งอากาสะเองก็ยังไม่สามารถที่จะเอาชนะได้ อาวุธหลักของโดมะจะเป็นพัดและมนต์อสูรที่เกี่ยวกับน้ำแข็ง โดยจะประกอบไปด้วย มนต์อสูรโลหิตหาดน้ำแข็งใบบัว มนต์อสูรโลหิตเกล็ดหิมะกองถมบนหินแห้ง มนต์อสูรโลหิตหมอกเยือกแข็ง มนต์อสูรโลหิตเถาวัลย์บงกช มนต์อสูรโลหิตเจ้าหญิงแห่งความหนาวเหน็บ มนต์อสูรโลหิตน้ำแข็งย้อยเหมัน มนต์อสูรโลหิตกีบบัวกระจัดกระจาย มนต์อสูรโลหิตมิโกะคริสตัล มนต์อสูรโลหิตโพธิสัตว์บงกชผลึกน้ำแข็ง ตัวสุดท้ายตัวที่ 8 อสูรจันทราข้างขึ้นที่แข็งแกร่งที่สุด กับลำดับที่ 1 โคคุชิโบ โคคุชิโบมีอายุมากกว่า 480 ปี อดีตเป็นนักล่าอสูรผู้ใช้ปราณ เชี่ยวชาญวิชาดาบขั้นสูง มีดวงตามากถึง 6 ดวงเป็นเอกลักษณ์ แถมยังเป็นผู้ใช้ปราณจันทรา ซึ่งโคคุชิโบเดิมทีเป็นมนุษย์มีชื่อว่าซึกิคุนิมิชิคสึ นักล่าอสูรผู้ใช้ปราณจันทรา โดยเขาเป็นฝาแฝดกับซึกิคุนิโยริอิจิ นักดาบอัจฉริยะผู้ใช้ปราณตะวัน วัยเด็กเขาเป็นคนที่มีความอิจฉาน้องของตนเอง เนื่องจากโยริอิจินั้นเรียกได้ว่าเป็นเด็กอัจฉริยะเรื่องดาบตั้งแต่เกิด ภายหลังนั้นตัวเขาได้ทำการฝึกฝนร่วมกลุ่มกับผู้ใช้ปราณคนอื่นๆ แต่ไม่ว่าจะฝึกฝนมากเท่าไหร่ ตัวเขาก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะน้องชายตัวเองได้ จนกระทั่งเขาคิดได้ว่ามนุษย์ไม่สามารถมีความเก่งกาจสูงสุดได้ การที่จะมีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นนั้นจำเป็นที่จะต้องมีชีวิตที่เป็นอมตะ เขาเลยได้ทำการตอบรับการเป็นอสูรจากมุซัน โดยถึงแม้ภายหลังจะกลายเป็นอสูรแล้ว ตัวเขาก็ยังไม่สามารถที่จะเอาชนะโยริอิจิได้อยู่ดี ปราณของโคคุชิโบจะเป็นปราณจันทรา เป็นปราณที่แตกแยกมาจากปราณตะวัน โดยจะมีทั้งหมด 16 กระบวนท่า กระบวนท่าที่ 1 จันแรมคืนเทพสถิต กระบวนท่าที่ 2 พิษจันทราเต็มดวงงามล้ำ กระบวนท่าที่ 3 จันทราแห่งความเกลียดชังแผ่ขยาย กระบวนท่าที่ 5 วิญญาณแห่งจันทราพายุหมุนวน กระบวนท่าที่ 6 จันทราเหงาเปล่าเปลี่ยวไร้ช่องว่าง กระบวนท่าที่ 7 คันชองแห่งภัยพิบัติรัศมีจันทรา กระบวนท่าที่ 8 วงแหวนมังกรจันทรา กระบวนท่าที่ 9 จันแรมโอบล้อมไม่ขาดสาย กระบวนท่าที่ 10 เชือดเฉือนดวงจันทร์สะท้อนเงาแมกไม้ กระบวนท่าที่ 14 หายนะจันเสี้ยวเต็มท้องนภา กระบวนท่าที่ 16 จันทรงกฎเศษเสี้ยวจันทรา ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับข้อมูลของอสูรจันทราข้างขึ้นทั้งหมดที่โผล่มาในเรื่อง Kimetsu no Yaiba ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบเรื่องราวที่พวกเราเอามานำเสนอกันนะครับ หรือถ้ามีข้อมูลตรงไหนที่พวกเราตกหล่นหรือพูดผิดไป ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันอย่างสุภาพได้นะครับ แต่ก่อนที่จะจากกันไปยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ